มาว่าด้วยกุมารทองค่ะ นี้กุมารทองหลวงปู่แย้มนะคะ วัดสามงาม เฮงเฮง นี่ องค์นี้สุดยอดค่ะ เป็นไง เต็มคาราเบลเลยค่ะ งวดนี้ ว้าว นี่ องค์นี้นะ เรียกลูกค้าก็เก่ง ให้โชคให้ลาภเลยค่ะ นี่ จะบอกว่าเคยมีคนอ่ะ เช่าบูชาไปแล้วนะ แต่ มาขอคืน ด้วยไม่ทราบสาเหตุอะไรเลยเนี่ย เดินทางกลับมาหาเราเหมือนเดิม ไม่ยอมไปไหนเลย เต็มเต็มเลยเนี่ย สุดยอดมาก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ กุมารทองวัดสามงามของหลวงปู่แย้มค่ะ นี่เฮงเฮง นี่ เฮงสมชื่อค่ะ งวดนี้ ศูนย์สองหกห้า เต็มเต็ม เต็มคาราเบล <laughs>